เท่งเท่งลูก <laughs> หันหน้ามานี่มาลูกมา เอ้ยหันหน้ามานี่ มาดูพ่อหน่อยแล้ว <laughs> มาดูพ่อหน่อยลูก เนี่ยหันหน้ามานี่ เออน่ารักเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีดีลูกดีดี ดีดีลูกดีดี อ่าอยู่ใจเย็นเก่ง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  อ๋อ ขี่แล้วนี่ มานี่มาลูกมา มา หาพ่อมาลูก เต็ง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 